เอาละครับมาดูในเรื่องของหาดทิพย์บ้างนะครับได้มอบรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับฉุกเฉินให้กับที่นี่ครับโรงพยาบาลท่าโรงช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ผู้ประสบเหตุและประสบภัยด้านสุขภาพนะครับวันก่อนท่านผู้ชมคงจะจำได้นะครับได้มีการมอบรถนะฮะในส่วนของการที่จะเดินทางเป็นรถไฟฟ้าแล้วรอบนี้มอบนะครับรถพยาบาลครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับคุณจอห์นโจเซฟเบเนเดตตีรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสพร้อมด้วยคุณเสกสรรเพชรสุดรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการก็ได้เป็นผู้แทนบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนส่งมอบรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจำนวนหนึ่งคันมูลค่า สองจุดห้า ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายแพทย์สำเนียงแสงสว่างรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้แทนรับมอบและยังส่งต่อให้กับนายแพทย์พิษทั่งตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าโรงช้างนะครับ โดยได้รับเกียรติจากนางดวงปริชาติเพชรรัตน์ปลัดอาวุโสอำเภอพุนพินนายชลาวุฒิประดิษฐพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้างรวมทั้งทีมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลท่าโรงช้างร่วมเป็นสักขีพยานและให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นณอาคารใหม่โรงพยาบาลท่าโรงช้างเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาณอาคารผู้ป่วยนอก โอ พี ดี โรงพยาบาลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ คุณจอห์นโจเซฟเบเนเดตตี้นะครับรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับมีผู้ป่วยจำนวนมากและได้ส่งผลให้โรงพยาบาลท่าโรงช้างประสบกับปัญหาต่างๆในการให้บริการและดูแลผู้ป่วย พลตรีพัชระรัตกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารได้พิจารณาให้โรงพยาบาลนำรถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉิน เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ผู้ประสบเหตุและประสบภัยด้านสุขภาพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จวบจนถึงปัจจุบันโดยหลังจากช่วงเวลาของการแพร่ระบาดได้สิ้นสุดลงแต่ความสำคัญในการให้ประชาชนได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนั้นยังคงมีความจำเป็น อีกทั้งปัจจุบันโรงพยาบาลท่าโรงช้างได้ยกระดับเป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ เอ็ม หนึ่ง ดูแลรับผิดชอบประชากรกว่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน คนครอบคลุม เจ็ด อำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงมีความประสงค์มอบรถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ด้านการสาธารณสุขต่อไป ด้านนายแพทย์สำเนียงแสงสว่างรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวว่ารถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินจะเป็นประโยชน์กับโรงพยาบาลท่าโรงช้างเป็นอย่างยิ่งในการบริการรับส่งผู้ป่วยทั้งในและนอกพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง รวมไปถึงใช้ส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่สูงกว่าเช่นโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในพื้นที่ความรับผิดชอบของโรงพยาบาลในพื้นที่เจ็ดอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงขอขอบคุณบริษัทหาดทิพย์เป็นอย่างสูงนะครับแน่นอนที่สุดนะครับว่าคุณภาพชีวิตนะครับของผู้คนในอยู่ที่อยู่บริเวณรายรอบของโรงพยาบาลท่าโรงช้างเนี่ยนะครับก็คงจะนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเน้นในเรื่องของทางด้านสุขภาพเพราะว่าได้มีบริการทางการแพทย์ที่รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของหลากหลายองค์กรที่ได้ร่วมกันเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ท่านผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกหกเก้าใช้ได้ผลอย่างดีทีเดียวนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผนวกเข้ากับการที่อาจารย์วิพัฒน์ได้กราบเรียนท่านผู้ชมตลอดเลยทีเดียวก็คือเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของตัวเองนั่นเองนะครับรักใครต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเป็นขั้นต้นเลยทีเดียวนะครับมิฉะนั้นคนที่รักจะต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายมาดูแลเราเพราะฉะนั้นเราไม่ยอมเราต้องสูดลมหายใจลึกๆแล้วก็อดทนในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับร่างกายของเราอย่าลืมรักตัวเองให้มากนะครับ